คุณอนุทินครับ คุณต้องจริงจังกับเรื่องสวมบัตรประชาชน และเรื่องอาวุธปืน เพราะมันเป็นความมั่นคงของชาติ ไม่ใช่มัวเฮ้าเลี่ยนออกนโยบายเอาใจเด็กเปิดผับถึงตี 4อ้างเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยว ผมจำได้ว่าสมัยที่นายอนุทินชาญวีรกูลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข 7 ธันวาคม 2565 ให้สัมภาษณ์คัดค้านถึงประเด็นที่กระทรวงการท่องเที่ยวเสนอให้เปิดสถานบันเทิงถึงตี 4ว่าถ้าต้องแลกกับชีวิตได้มากี่ล้านก็ไม่คุ้มโดยเฉพาะชีวิตคนบริสุทธิ์ด้วย นี่คือคำพูดแท้ๆของคุณนะ คุณลืมไปแล้วเหรอหรือว่าอะไรที่คุณจะได้คะแนนเสียงจากวัยรุ่น และในที่สุดคุณก็ไม่ได้หรอก เหมือนกับที่คุณไม่ได้คะแนนเสียงจากคนที่ต้องการใช้กัญชาเพื่อรักษาโรคเพราะคุณทิ้งก็ไปหมดละหรือเพราะว่าคุณย้ายมานั่งกระทรวงมหาดไทยไม่ได้อยู่กระทรวงสาธารณสุขแล้วหรือว่าเพราะคุณเป็นนักการเมือง คุณพูดอะไรก็ตาม คุณไม่จำเป็นต้องจำใส่ใจ ขอให้พูดแล้วได้แสงและได้คะแนนคุณพอใจละ